ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 424 การคัดออกอันโหดร้าย เทพมรณะป๋อหลัน เป็นสุดยอดอัจฉริยะที่เหนือคาดที่สุดในศึกยอดอัจฉริยะแห่ง1,800 อาณาจักรจักรวาล ต่อให้เป็นศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะในรอบก่อนๆ ก็นานแล้วที่จะไม่มีระดับเกินจินตนาการแบบนี้ปรากฏ จากข้อมูลที่รวบรวมมาได้ เทพมรณะป๋อหลันคนนี้เคยปรากฏร่างมายาหลายร้อยร่าง นี่มันเหลือเชื่อจริงๆ หลัวเฟิงมองไปยังเด็กหนุ่มเสื้อขาวที่สะพายพองยาวสีโลหิต ในใจกระจ่างชัดยิ่งกว่าตนเองไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเทพมรณะป๋อหลัน ผู้ที่ถูกยอมรับแต่เนิ่นๆแล้วว่าเป็นอันดับหนึ่งของการประลองครั้งนี้ หากวัดตามลำดับชั้นของกระแสหมื่นเส้นสายแล้ว ชั้นที่3กระแสร้อยเส้นสาย ชั้นที่4กระแสหมื่นเส้นสาย นี่คือชั้นสูงสุดของเคล็ดวิชากระแสหมื่นเส้นสาย ส่วนกระพริบโยกย้ายนั้นก็ยังเป็นคำล่ำลือเท่านั้น ส่วนศักยภาพที่ปอหลันแสดงออกนั้นชัดเจนว่าใกล้เคียงกับชั้นที่4เกรงว่าขนาดที่ยังเป็นแค่ระดับดาวฤกษ์เท่านั้น ถ้าดูย้อนหลัง บรรดาสุดยอดอัจฉริยะลำดับที่หนึ่งถึงจะแข็งแกร่งกว่าคนเถื่อนหลงจุน แต่ก็ไม่ได้เว่อร์วังขนาดนั้น เทพมรณะปอหลันคนนี้เก่งกาจประเจิดประเจ้อเกินไปแล้ว ขนาดเป็นระดับเจ้าแคว้น ผู้ที่หยั่งรู้ในหลักพลังงานต้นตอที่ยากที่สุดอย่างสายมิตินั้น จะบรรลุให้ถึงขั้นที่สี่ของกระแสหมื่นเส้นสายได้หมื่นคนยังมีไม่ถึงหนึ่งคน ขนาดเจ้าแคว้นยังมีไม่ถึงหนึ่งในหมื่น ลองคิดดูว่าเป็นเด็กน้อยแค่ระดับดาวฤกษ์ก็น่ากลัวขนาดนี้แล้ว มิน่าศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะยังไม่ทันเริ่ม แม้แต่บรรดาอมตะชนทั้งหลายก็ยังเชื่อมั่นว่าอันดับหนึ่งของการประลองยุทธยอดอัจฉริยะครั้งนี้จะต้องเป็นของเด็กหนุ่มเสื้อขาวคนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย ฝึกฝนมาอย่างไง เขาไปฝึกฝนมาอย่างไงกัน หลัวเฟิงขมวดคิ้ว ฉันอาศัยร่างแยกของเผ่ามารสังหาร ในการฝึกยังแค่บรรลุกระแสหนึ่งเส้นสายเท่านั้นยังห่างไกลจากกระแสเก้าเส้นสาย อีกช่วงยาว สมแล้วที่เป็นหลักพลังงานต้นตอสายมิติ ถือเป็นวิชาที่ยากเย็นที่สุด เช่นเดียวกับหลักพลังงานต้นตอสายกาลเลย นี่พี่ หญิงสาวหน้าตาสะสวยที่มีผมยาวสีเขียว ถักม้วนโดยธรรมชาติ ใบหน้ามีรอยสักสีเขียวประหลาด เช่นเดียวกันกระซิบถาม เขาน่ะเหรอเทพมรณะป๋อหลัน คนที่อาจารย์เชื่อว่าคู่ต่อสู้หนึ่งเดียวที่พวกเราไม่มีโอกาสเลยที่จะเอาชนะได้ เด็กหนุ่มผมเขียวและใบหน้ามีรอยสักประหลาดเช่นเดียวกัน พยักหน้า ดวงตาจ้องตึงไปยังเด็กหนุ่มเสื้อขาวที่อยู่ห่างออกไป เขานี่แหละ แค่ระดับดาวฤกษ์ก็หยั่งรู้ถึงหลักพลังงานต้นตอสายมิติได้อย่างสูงล้ำจนน่าอัศจรรย์ ต่อให้ในรอบล้านปีที่ผ่านมา อันดับหนึ่งของการประลองยุทธยอดอัจฉริยะในอดีตที่ผ่านมาก็ไม่ได้ร้ายกาจถึงขนาดนี้ แต่ว่าเชียนซุยเด็กหนุ่มก้มหน้ามองเด็กสาวที่อยู่ด้านข้าง ถึงพวกเธอจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเทพมรณะป๋อหลัน แต่อันดับสอง อันดับสาม พวกเราสองพี่น้องจะต้องชิงมาให้ได้ เข้าใจค่ะ หญิงสาวพยักหน้า พี่น้องคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นที่คั่นค้ามของการประลองยุทธยอดอัจฉริยะครั้งนี้ พวกเขาเป็นสุดยอดอัจฉริยะที่มาจากดาวออกุสซี่ ดินแดนอันลึกลับในจักรวาลอันเวิ้งว้างนั้น มีดวงดาวบางดวงที่ลึกลับหรือมีชื่อเสียงโด่งดัง อย่างดาวมังก้า ดาวออกุสซี่ ดาวโมโจ คนในดวงดาวเหล่านี้ต่างครอบครองศักยภาพเหนือชั้นที่ทำให้ผู้คนขวัญผวา ก่อเกิดอมตะชนได้เป็นฝูงๆ ดวงดาวเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นแกนกลางของอาณาจักรจักรวาล อย่างเช่นดาวมังก้าก็เป็นหนึ่งในแกนหลักของอาณาจักรจักรวาลฮวงมั่ง กึ่งกลางของลานกว้าง เหล่าอัจฉริยะหลายแสนคนพากันจับจ้องเด็กหนุ่มเสื้อขาว ทำเอาฝ่ายที่ถูกจับจ้องต้องขมวดคิ้ว รีบเดินเข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ฟุบ เขานี่เองเทพมรณะป๋อหลัน ไม่รู้จริงๆว่าเขาฝึกมาอย่างไง ต่อให้เป็นสายเลือดที่ร้ายกาจกว่านี้ ก็ไม่น่าจะเก่งกาจได้ขนาดนี้ ฉันสงสัยว่าเขาอาจจะไม่ใช่มนุษย์ก็ได้ ผู้คนบนลานกว้างต่างวิพากษ์วิจารณ์ไม่ขาดสาย กลางลานกว้างที่มีอัจฉริยะรวมตัวกันอยู่หลายแสนคนนั้น ร้านอาหารหมายเลขหนึ่งที่อยู่แถบนั้น เวลายิ่งผ่านพ้นไป บรรดาอมตะชนผู้ยิ่งใหญ่ที่นำกลุ่มอัจฉริยะมาจาก1,800อาณาจักรจักรวาล ต่างพากันมาที่ร้านอาหารหมายเลขหนึ่งแห่งนี้ บ้างอยู่ชั้นที่หนึ่ง บ้างอยู่ชั้นที่สอง ต่างนั่งกันตามสบาย เด็กหนุ่มที่ชื่อปอหลันคนนี้ แค่ระดับดาวฤกษ์ที่หยั่งรู้ถึงหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติได้สูงขนาดนี้ ไม่แน่ว่าอีก100ยุคข้างหน้าเขาอาจจะได้เป็นถึงจอมคนแห่งมิติ จอมคนแห่งมิติเกินเหตุไปมั้ง คิดจะเป็นจอมคนแห่งมิติยังคงห่างไกลอย่างมาก อมตะชนกี่คนแล้วที่ฝึกฝนเป็นล้านล้านปี ก็ไม่สามารถบรรลุความเป็นจอมคนแห่งมิติอย่างเขายังไกลนัก เป็นจอมคนแห่งมิติมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆ ยาก อย่าบอก เอาแค่กระพริบโยกย้ายข้ามมิติด้วยร่างเนื้อยังห่างไกลลิบลิ่ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการเป็นจอมคนแห่งมิติเลย ปั้นกระแสกันเกินเหตุ พวกเรา1,800เขตอาณาจักรจักรวาลไม่ได้ก่อเกิดจอมพลคนใหม่มานานแค่ไหนแล้ว คนหนุ่มผู้นั้นถึงจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งในศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะแห่งยุคก็ตาม แต่อัจฉริยะส่วนอัจฉริยะถ้าจะบอกว่าเขาอาจกลายเป็นอมตะชนผู้ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ อย่างนั้นฉันเห็นด้วย แต่ถ้าบอกว่าอาจจะเป็นจอมคนแห่งมิติแล้วล่ะก็มันออกจะ ดูเหมือนว่าคำว่าจอมคนแห่งมิตินั้นจะสร้างความเห็นต่างให้กับเหล่าอมตะชนทั้งกลุ่ม มีแต่คนคัดค้าน ฮ่าฮ่าฮ่าคุยเรื่องอะไรอยู่ถึงได้คึกคักขนาดนี้ ซุ้มเสียงก้องกังวานดังไปทั่วชั้นหนึ่งและชั้นสองของร้านอาหารหมายเลขหนึ่ง ทันใดนั้นเหล่าอมตะชนในชั้นหนึ่งต่างหันไปมอง เห็นประตูบานใหญ่ของร้านอาหารมีผู้ชายในชุดสีเขียวแต่งตัวสมถะใบหน้าหล่อเหลาบนหัวกับมีเกล็ดสีม่วงปกคลุมอยู่ ดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม ตัวเขายืนอยู่ตรงนั้นแต่ก็เหมือนไม่อยู่และเหมือนจะอยู่กับคนละมิติกับอมตะชนคนอื่นๆ พึบอมตะชนหลายร้อยคนที่ชั้นหนึ่งพากันยืนขึ้นรวมทั้ง13มนุษย์ยักษ์ในชุดเกราะที่มีเกล็ด คนต่างก็โน้มคำนับแสดงความเคารพท่านจอมคนอมตะชนหลายร้อยคนเอ่ยปากทักครั้งนี้เป็นรอบการจัดประลองยุทธยอดอัจฉริยะของบริษัทจักรวาลจำลองเรา พวกเธอแต่ละอาณาจักรจักรวาลให้การสนับสนุนฉันขอเป็นตัวแทนของบริษัทจักรวาลจำลองแสดงความขอบคุณชายเสื้อเขียวมีเกล็ดสีม่วงยิ้มบอกพวกเราสมควรทำอยู่แล้วตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสองเสียงของเหล่าอมตะชนดังขึ้นเป็นสายสาย ชายเสื้อเขียวส่งยิ้มพยักหน้าพวกเธอนั่งคุยกันต่อเถิด สักประเดี๋ยวฉันจะเรียกรวมพลพวกเด็กๆพวกนั้นว่าแล้วชายเสื้อเขียวก็หันหลังเดินแยกออกไป หลังจากที่เขาไปแล้ว อมตะชนในชั้นหนึ่งหลายร้อยคนกับชั้นสองที่เดินลงมาสมทบอีกจำนวนหนึ่งต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ ถึงกับเป็นจอมคนเก้ากระบี่ ฉันได้ยินมาว่าจอมคนเก้ากระบี่พักนี้อยู่ในแดนลับจักรวาลภายในเขตแดนของชนเผ่าจักรกลแห่งหนึ่ง นึกไม่ถึงว่าเขาจะมาเป็นผู้จัดการประลองยุทธยอดอัจฉริยะครั้งนี้ ว่าไปแล้วหลายแสนยุค ตอนนั้นจอมคนเก้ากระบี่ยังอยู่แค่ระดับดาวฤกษ์ เขาเองก็เข้าร่วมศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะในรอบนั้น จอมคนก็คืออันดับหนึ่ง ตอนนั้นสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วอาณาจักรจักรวาลต่างๆ ไม่ได้ด้อยกว่าคนหนุ่มที่ชื่อปอหลันในตอนนี้เลย มีพรสวรรค์แล้วทำไม ลำพังแค่หนทางของอมตะชนก็เต็มไปด้วยอุปสรรค เจ้าแคว้นส่วนใหญ่ล้มเหลวในขั้นตอนสุดท้าย ปอหลันคนนั้นคิดจะเป็นอมตะชนก็ยังต้องผ่านขวากหนามมากมาย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงจอมคนแห่งมิติที่ยากเย็นขึ้นไปอีก เป็นหมื่นเป็นพันเท่า อมตะชนเหล่านั้นพากันถอนใจ พวกเขาแต่ละคนต่างก็มีเกียรติยศสูงส่งในอาณาจักรจักรวาลของตนเอง เรียกได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญอันดับต้นๆ ใต้สังกัดของจักรพรรดิแห่งอาณาจักร แค่ยกมือก็ทำลายดวงดาวหรือดาวฤกษ์ได้ ยิ่งถ้าเป็นได้ถึงจอมคนแล้วล่ะก็ สามารถครอบครองเขตดาราขนาดใหญ่ จนก่อตั้งเป็นอาณาจักรจักรวาลได้เลย จอมคนแค่โบกมือก็พลิกหมุนดวงดาวเปลี่ยนย้ายมิติ ดวงดาวทั้งหลายยามอยู่เบื้องหน้าพวกเขาก็เป็นได้เหมือนลูกแก้วในมือเท่านั้น ยามพลบค่ำ หลัวเฟิงกำลังดื่มเครื่องดื่มอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ภายในลานกว้าง จู่ๆหูก็แว่วเสียงดังเข้ามาถึงจิตสำนึก ผู้ร่วมการประลองยุทธทุกคนที่มาจาก 1,800 อาณาจักรจักรวาล ขอให้รวมตัวกันตรงกึ่งกลางลานกว้าง หลัวเฟิงลุกขึ้นเหมือนคนไร้สติ ไม่เพียงเขาคนเดียว อัจฉริยะทุกคนในร้านอาหารต่างก็ลุกขึ้น อัจฉริยะทั้ง1,800,000 คน บ้างเหาะลงจากฟ้า บ้างพุ่งตัวออกจากอาคารที่พัก ต่างก็เข้ามารวมตัวกันที่กึ่งกลางลานกว้าง อัจฉริยะทั้งล้านกว่าคนเป็นแบบนี้ทั้งหมด เพียงชั่วครู่เดียว อัจฉริยะทั้ง1,800,000 คน ตั้งแถวเป็นแนวจัตุรัส ยืนอยู่กึ่งกลางลานกว้าง จากนั้นทั้งล้านกว่าคนต่างก็ได้สติ เกิดอะไรขึ้น หลัวเฟิงตระหนกตกแตกตื่น อะไรกัน เอ๊ะ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เมื่อกี้ยังอยู่ในห้องเลย อัจฉริยะล้านคนในขบวนแถวต่างก็แตกตื่น แม้แต่เทพมรณะปอหลัน ก็มีสีหน้าตกใจไม่แพ้กัน ในตอนนั้นเอง ข้างหน้าของขบวนมีอมตะชน 1,800 คนยืนอยู่ พวกเขาต่างแผ่อานุภาพออกมา แรงกดดันของอมตะชนเกิน 1,000 คน ทำเอาล้านกว่าคนในขบวนแถว ต่างเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าส่งเสียงสักคน ขอต้อนรับพวกเธอ เข้าร่วมการประลองยุทธยอดอัจฉริยะที่บริษัทจักรวาลจำลองจัดขึ้น เสียงนุ่มนวลเสียงหนึ่งถูกถ่ายทอดเข้าไปในหูของทุกคน ใบหน้าเขามีรอยยิ้ม แต่ผู้ที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศอย่างเขากลับเป็นประดุจจอมเทพในยุคโบราณโบราณ กลิ่นอายลางๆที่แผ่ออกมาทำเอาหนุ่มสาวทั้งล้านกว่าคนต้องยอมศิโรราบ มิหนำซ้ำ แม้ดวงตาจะมองเห็นผู้ชายเสื้อเขียวที่อยู่ห่างออกไป อัจฉริยะทุกคนในลานกว้างกลับรู้สึกว่าบุคคลที่สูงส่งยิ่งใหญ่ผู้นี้ราวกับไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกับตนเอง ความรู้สึกผิดเพี้ยนทางมิตินั้นทำให้รับรู้ดูบิดเบี้ยวไปหมด 1,800 อาณาจักรจักรวาล แต่ละจักรวาลคัดเลือกมา 1,000 คน รวมอัจฉริยะมากกว่าล้านคน ชายชุดเขียวลอยตัวอยู่กลางอากาศ เหลือกตาลงมองเหล่าอัจฉริยะล้านกว่าคน พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล บริษัทจักรวาลจำลองเราต้องการคัดเลือก 1,000 คนที่เก่งที่สุดมาจากพวกเธอเพื่อรับเข้ามาสู่แก่นแกนของบริษัทจักรวาลจำลอง พวกเธอทั้งล้านกว่าคน แย่งชิง 1,000 ตำแหน่งที่นั่ง ตามกติกาดังนี้ วันพรุ่งนี้พวกเธอจะถูกแบ่งสัตว์เข้าไปอยู่ในมิติการทดสอบ บริษัทจักรวาลจำลองได้เตรียมมิติทดสอบไว้เกินกว่าล้านแห่ง สำหรับคนละ1แห่ง แต่ละมิติทดสอบมีหอทดสอบ7หลัง หอแต่ละหลังมี7ชั้น ขอให้เริ่มฝ่าเข้าไปจากหอทดสอบหลังแรก เมื่อผ่านทั้ง7ชั้นในหลังแรกแล้ว ค่อยไปทดสอบในหลังที่2 เมื่อไหร่ที่พวกเธอตาย จะถูกดีดออกจากมิติการทดสอบ และเป็นอันยุติ ผลงานในมิติทดสอบของพวกเธอจะถูกคำนวณเป็นคะแนน ผู้ที่มีคะแนนในลำดับ1ถึง100 ถือว่าเข้ารอบ จะได้รับตำแหน่งสมาชิกแกนกลางของบริษัทจักรวาลจำลองโดยตรง ทั้ง 100 ตำแหน่ง ลำดับที่ 101 ถึง 7,300 คนทั้ง 7,300 คนนี้จะเข้าสู่เวทีประลองยุทธเพื่อช่วงชิง 900 ตำแหน่ง โดยผู้ที่อยู่หลังอันดับที่ 7,300 ถูกคัดออกทั้งสิ้น คำพูดของชายชุดเขียวทำเอาอัจฉริยะทั้งล้านกว่าคนอึ้ง ผู้เข้าสู่การทดสอบครั้งนี้มีอยู่ 1,800,000 คน นั่นเท่ากับว่าแค่มิติการทดสอบก็คัดคนออกไปแล้ว 1 ล้านคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 424 ถ้าผิดพลาดหรือติดขัดตรงไหน ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ